ไปดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เด็กอายุสิบสี่ติดกัญชา
อืม
แล้วคุณตาไปปลุกเพราะวันนี้เปิดเทอมปรากฏเด็กสิบสี่เมื่อคืนนี้ไปห่อกับแฟนมานะฮะแล้วกลับบ้านตีสามไม่รู้ไปไหนกับแฟนเนี่ยนะฮะแต่กลับมาตีสามไม่ยอมตื่นตาก็เลยไปปลุกปรากฏหลานหลอนกัญชาเอามีดฟันตาบาดเจ็บนี่คือภาพของคุณตานะครับวัยหกสิบสองปีชื่อว่าตาประสิทธิ์คุณตาประสิทธิ์เองคุณผู้ชมฮะโดนไอ้เจ้าหลานชายคือเด็กชายปังปอนเอามีดฟันล่าสุดขอเปิดเป็นคลิปหน่อยเนี่ยนะฮะมันจะมีภาพตอนที่ตำรวจเองเนี่ยเขาไปพูดคุยใช่ไหม
ค่ะ
กับภรรยาของคุณตาเพราะตอนที่ไปเอาตัวไอ้เด็กน้อยคนนี้ออกมาจากบ้านคุณผู้ชมฮะมันนอนไม่ตื่นนะฮะ
อืม ค่ะ
ตำรวจต้องไปปลุกไอ้เด็กคนนี้ครับแล้วมาบอกว่าเมื่อคืนนี้มันเพิ่งกลับมาตอนตีสามมันรำคาญที่ตามาทุบประตูเสียงดัง
อืม
มันก็เลยหยิบมีดฟันประกอบกับมันกินยาชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งเขาเรียกกันว่า B5 กินเข้าไปแล้วจะเบลอๆมันไปซื้อมาจากเพื่อนเม็ดละห้าบาท
โอ้
ยายดอกไม้บอกกับเราว่ามาลำคาญตาไปทุบประตูมันก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วคว้ามีดไปฟันตาจนกระทั่งตาบาดเจ็บถามไอ้หลานชายบอกเล่นกัญชามานานหรือยังมันบอกนานแล้วและไอ้ยาเม็ดละห้าบาทก็เล่นมานานแล้วยิ่งตอนนี้กัญชาเสรีเต็มที่เลยฟังเสียงยายฮะ
ค่ะ
เสียงสัม ตำรวจคุณยายลองฟังเสียงฮะ
รถซาเล้งตาน่ะมีครบทุกอย่างมันบ่ไปหน้ามีมีดมีเสียมมี
อืม
จุก มันก็เลยไปเห็น มีดตาอยู่มันก็เลยถอดออกป้องกันตัวตาถือ ถอดเอาบักจุกไปคือกัน
อ่า
ถอดบักจุกไปร้านกันปกป้องไข่ตัวไข่ตัวมันย้ายไม่แต่ย้ายกับไม่แต่ห่อไม่ได้ได้กัน
คือคือว่าบ่ได้ขึ้นไปปลุกที่หมองนอนบ่
ขึ้นไปทั้งห้อง
ขึ้นไปทั้งห้องตาตาขึ้นไปปลุกหลาน
จ้า
ไปปลุก
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ล่าสุดตำรวจไปคุมตัวหลานมาเนี่ยนะครับ